สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่รัฐพี่อามอีกครั้งในรายการคุยทุกเรื่องเรื่องออแพร์กับสาระดีๆเช่นเคยจากโครงการ ThaiAupair กันนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงออแพร์ยุโรปอีกหนึ่งประเทศนะคะ เป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเป็นหลัก โดยไม่ต้องใช้ผลสอบภาษาที่สาม นั่นก็คือออแพร์ประเทศ belgium ค่ะ สำหรับผู้เข้าร่วมโครงการสำหรับประเทศนี้นะคะ สามารถออนไลน์เอกสารได้สูงสุดที่อายุ ยี่สิบห้า ปี แปด เดือน ที่สำคัญคือต้องมีผลวัดระดับภาษาอังกฤษอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ก็คือในระดับ บี สอง ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เหตุผลหลักก็คือประเทศ belgium นะคะ จะใช้ภาษาดัตช์และภาษาฝรั่งเศสในการสื่อสารกันในชีวิตประจำวันเป็นหลักค่ะ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเลยที่ผู้สมัครจะต้องสื่อสารภาษาอังกฤษในเลเวลที่ดี เพื่อที่จะสามารถสื่อสารกับ host และเด็กได้หลังจากที่เดินทางไปถึงในทันทีนะคะ รวมถึงจะต้องมีประสบการณ์ดูแลเด็กเล็กมาไม่ต่ำกว่า สามร้อย ชั่วโมงแบบเป็นทางการ แล้วก็จะต้องมีใบขับขี่รถยนต์มาแล้วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ข้อแม้อีกอย่างหนึ่งของผู้สมัครประเทศนี้คือจะต้องไม่มีญาติหรือคนรู้จักอยู่ใน belgium นะคะ ต้องไม่สูบบุหรี่ ไม่เคยถูกปฏิเสธวีซ่าเชงเก้นมาก่อน รวมถึงเข้าใจในกฎระเบียบการเข้าร่วมโครงการ คือกลับไทยเมื่อจบโครงการนะคะ สำหรับข้อดีก็คือการทำงานที่ไม่เกิน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ออแพร์ไม่ต้องเสียภาษี ฟรีค่าประกันสุขภาพตลอดระยะเวลาที่อยู่ในโครงการและยังมีโอกาสได้รับตั๋วเครื่องบินไปกลับฟรีจาก host ด้วยค่ะ
สำหรับการเข้าร่วมโครงการนะคะ ผู้สมัครจะต้องมีการตรวจร่างกายทั้งหมด สอง รอบค่ะ โดยครั้งแรกนะคะ จะเป็นการตรวจเพื่อที่จะมายื่นเอกสารออนไลน์กับโครงการค่ะ และครั้งที่สอง จะเป็นการตรวจหลังแมทช์เพื่อใช้ยื่นวีซ่า ซึ่งจะต้องตรวจกับโรงพยาบาลที่สถานทูตกำหนด ในระยะเวลาไม่เกิน หก เดือนนะคะ ประเทศนี้นะคะ จะมีรายละเอียดในเรื่องของเอกสารวีซ่าที่แตกต่างจากประเทศอื่น เช่น ใบเกิดจะต้องถูกแปลเป็นภาษาดัตช์นะคะรวมถึงเอกสารต่างๆที่สำคัญจะต้องถูกรับรองโดยสถานทูตเพื่อที่จะนำไปด้วยนะคะ หลังจากที่เดินทางไปถึงที่ประเทศ belgium ค่ะ ทั้งนี้นะคะก็จะมีทีมงานคอยให้คำแนะนำปรึกษานะคะ โดยที่น้องๆไม่ต้องกังวลกันเลยค่ะ
น้องๆ สามารถขอข้อมูลคุณสมบัติอัปเดตในแต่ละประเทศได้จากเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะ หรือทักมาสอบถามกับทีมงานได้ที่ Official Line ไอ ดี at thaiaupair ได้ตลอดเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับสาระดีๆ มีแชร์ให้น้องๆที่ YouTube Channel ThaiAupair นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ